แอฟ ทักษอร ยอมรับมีคนคุยแล้วเป็นเบอร์หนึ่งในใจยืนยันไม่ได้สับขาหลอกทุกการสัมภาษณ์ตรงตามนั้นขึ้นอยู่กับการตีความของแต่ละคนแอฟไม่สามารถตามอธิบายได้มีประเด็นคู่จิ้นให้แฟนๆได้ฟินกันอยู่บ่อยๆสำหรับ แอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญนักแสดงสุดสวยซึ่งก่อนหน้านี้แอฟก็ออกมาเปิดใจในรายการหอมปากหอมคอ EP 0.4 ทางช่อง YouTube Tonhorm Chaneeindi ซึ่งตอนนั้นแอฟได้กล่าวเองเลยว่าสถานะหัวใจตอนนี้มีคนคุยแล้วทำให้แฟนคลับเดากันไปต่างๆนานาว่าหนุ่มคนไหนเป็นคนคุยของแอฟไม่ว่าจะเป็นทิมพิธาหรือณกุลชานนท์นักแสดงหนุ่มรุ่นน้องอัปเดตสถานะหัวใจล่าสุดเมื่อวันเสาร์ที่วันที่ 5 สิงหาคม 2566 แอฟ ทักษอรได้ออกงานอีเวนต์บริเวณพาร์คพารากอนและได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนอัปเดตสถานะความรักโดยแอฟบอกว่าตอนนี้มีความสุขตอนนี้ค่อนข้างโฟกัสกับหัวใจตัวเองทั้งนี้แอฟยืนยันว่าทุกๆการสัมภาษณ์ไม่ได้สับขาหลอกเป็นไปตามนั้นจริงๆอีกทั้งบางอย่างคนตีความไปเรื่อยๆแอฟก็ตามอธิบายทุกคนไม่ได้ถามว่าตอนนี้ชัดเจนขึ้นไหมก็เรื่อยไม้ยมกตามธรรมชาติทุกอย่างอาจต้องใช้เวลาบางคนอาจจะจิ้นแต่ถ้าทุกคนมีความสุข แอฟก็มีความสุขแต่ยอมรับเลยว่ามีเบอร์หนึ่งของตัวเองแล้วถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะมาบอกเมื่อสื่อมวลชนถามว่าเป็นรุ่นน้องหรือเปล่าแอฟก็ตอบปัดไปว่าเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตจะมาบอกเราอาจจะเจอกันงานหน้าอีกทีอัปเดตสถานะคนคุยครั้งนี้ก็ถือว่า แอฟ ทักษอรมีคนคุยเบอร์หนึ่งในใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะและเป็นอีกครั้งที่หัวใจของแอฟจะได้กระชุ่มกระชวยจากความรักครั้งใหม่ยังไงก็รอติดตามการอัปเดตสถานะหัวใจจากแอฟอีกทีเพราะทุกอย่างต้องใช้เวลา ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างที่ แอฟ ทักษอรบอกไว้จริงๆค่ะ